แม่ข้ามึงกูให้สู้
เออ
เนาะแม่นบ่วิน
ถ้าประดันเมาบาปเขากันว่าไอ้สอนมาเขามากินคาแรงลูกน้อง
เออ ว่ามึงกินง่ายหนาวมันบ้า
นี่ผู้เว้า
มุกกูจะไปกิน
มาให้ใครไว้ไอ้สอนเลย
มุกกูจะไปกินข้าว
ไอ้สอน
ผู้เจ้าว่า
แรงสู้จังได้มุกกูที่ตนสู้กันดอก
ไอ้สอนมาใครกินค่าแรงมูโจ
กูที่ตนสู้กันดอกเนาะ
รับรับมาสี่หมื่นหาให้ลูกน้องสี่หมื่น
หารซีนวะ
เหลือเหลือเหลือคนอะไร
ตอนนี้เขาถือคนละเจ็ดพัน
โอ้
โอ้
แล้วเอาไปอีกแล้วคนละสามพันกว่าเขาถือคนละหมื่นกว่า
ป้าตัว
ไว้แล้วแต่เราประมาณ
เพราะว่าค่าค่าใช้
คือคนละสามพันเลย
ค่าใช้จ่ายของหมื่น
นะ
หมื่นห้าร้อยสิบบาทไหม
นะ
ฮะ
คือคนสามพันโอ้เหลือเจ็ดพันเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
สองสองเก้าสี่เก้าศูนย์นะวะสองเก้าสี่เก้าศูนย์
จะว่าที่นี่ทุ่ม
หาร สี่
อันเฮารับงานให้กันคือคือคือ
อันหาบาทไม่ต้องไรเด้อ
อืม
เจ็ดสามเจ็ดสอง
คือคือคือ
ห้าบาทอยู่ใส่มันบ่มีเลยมันจุดสตังค์นั่น
ค่าแรงเจ้าของว่าสั่น
คนละ
โอ้ย
เจ็ด
เอาคือแมว
สาม เจ็ดสองเมื่อนั้นมื่อเจ้าได้เท่าไหร่
คนละสองพันห้า
คนละสองพันหาไอ้สิบวกไปสองพันหาให้ได้เนี่ย
ตก
ปฏิครบ
หมื่น
โอ้หมื่นกว่าป่ะตัวนี้
บวกสองพันห้า
ว่าพี่ช่วยเพราะว่าข่อยก็มีแต่เอิ้นตะเล่ามันบ่ล่ะ
ซ้ำถึงหมื่นนั่นแหล้ว
จ้อย ไอ้จ้อย
นั่นว่าอะไรพูดว่า
หกวัน เว้ยบอกน็อตเนี่ยบ่มาเหตุงานจะเทื่อบ่เนี่ย แอ หยุดจากมือน็อต ฮะ หยุดเต็มเลยบ่ เฮ็ดเฮ็ดงานจากมือ หกมือ หกมือได้เงินหมื่นหนึ่งบาท อันนี้อันนี้อันนี้อย่างนี้ ของเมาบ่
นะครับ มา
โอ้สุมัง โอ้รีบบ่มาหลายมือแล้วโรงเรียนมาเอาค่าแรงมาหมื่นเอามันก็เหลืองเนี่ย มึงสิพออันยี่สิบห้าบ่เนี่ยมึงฮอดยี่สิบห้าไป ก็เข้าใจว่ามื่นสิมาเฮ็ดงานเอาค่าแรงบ่มื่น
มาเราครับ
เออ
ปันปัน
โอ้
ปันเลยหนึ่งสอง
พูดน่ะ พูดน่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้คนละเจ็ดหนึ่งบาท
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
นี่ละตอนตอนเฮ็ดงานมีแต่
หก หนึ่งสอง
ผิดกัน
สามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ไม่สอนตัว
เอ้ย
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่วัดที่นี่
หารกันหารสี่
หารสี่มันสี่จะหารสี่กัน
หารสี่ว่าอันนี้อ่านค่าไหนนะ
หารสี่ เฮ้ยการเล่นอ่ะ ไอ้หนาว
ฮะ
หารสี่
เอาหารสี่กัน
สี่สี่สิบหกบ่ถึง เดี๋ยวจกมาร้อยหนึ่ง
หัว
เฮ้ยคือมันขาดร้อยหนึ่งสี่สี่สิบหก
เอาเจ้าก็ไปตัดให้มันพออีกอันนั้นอะไรตัว
มันก็จกเอา มันจกร้อยหนึ่ง
ฮะ
มันขาดที่ขาดร้อยหนึ่งขาดร้อยหนึ่งอันร้อยจอยๆเลยนี่นี่
โอ้โอ้ โอ้โหอย่างนี้ นี่อย่างนี้หำยังมาอยู่ข้างไว
ถือ ถือคนละสี่สามร้อยกว่าบาทนี่
้ เบิ่งนะ
พัน
บักน็อตเบิ่ง ของแท้เบิ่งนะ
จนขาดจนจน
จนขาดกางเกง
จนจนขาด
เอเอเสื้อจนขาด
เออ
สามร้อยถึงคนละสามร้อยหกสิบ
เออ
ฮะ
เอาไปแลกไปแลก
โว้ยถ้าค่อยไปจับเหล็กซอยเพิ่นยังบ่ได้จักบาทอยู่
ซื้อเนี่ยนั่นไปซื้อเนี่ยครับเรามาพอดีนั่นพันหา
รักเลยครับผมไว้สอนครับ
ว่า โทรหาผู้ใหญ่สอนเขานะ คนละหมื่นกว่าบาท นะเงินที่แบ่งกันเมื่อกี้นี่ก็เป็นงานผู้รับเหมานะฮะ งาน ลูกน้องอยู่นี่นะรับเหมาจากผู้รับเหมาอีกต่อทอดหนึ่งนะครับ คือ งานตัว ไป อะไรล่ะเขาเรียก ตัดนะตัดคัสซีพวกคัสซีพวกนี้นะ เหมาที่แรกเหมาอยู่สี่หมื่นห้านะฮะ ทั้งแก๊สทั้งลม นะแล้วก็เขามาเพิ่มให้อีกห้าพันนะครับมาถอดยางกับ ตัดเฟืองท้ายนะฮะก็เลย ตกเป็นห้าหมื่นนะฮะสี่คนก็ได้คนละหมื่นกว่าบาท นะค่าใช้จ่ายก็ไม่กี่บาทหรอกถังลมถังอะไร เนี่ยตัดตัดพวกนี้ นะ ก็เขาก็น่าจะหยุดหลายวัน นี่ครับพอตัดตรงนี้นะ สรุปการเหมาห้าหมื่น นะฮะตกหกวันนะฮะหกวัน ไม่กี่บาท <laughs> ตกวันละพันกว่าบาทเลย นะฮะตกวันละพันห้าแล้วมั้งประมาณนี้ นะฮะ พอตัดเดี๋ยวนี้ก็เริ่มทยอยออกแล้ว นะเริ่มทยอยออกแล้วนะครับ เพราะว่า เราก็เริ่มเอารถเข้ามาจอดไว้ตรงนี้ นะฮะข้างหน้าเขาจะเคลียร์เพราะว่าข้างหลังเขาเริ่มเคลียร์เสร็จแล้ว นะเขารอ เก็บตรงนี้อยู่ นะ หัวหน้าสอนน่าจะได้ดาวมอไซค์ใหม่แล้วน้อง <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวเราติดตามชม ตอนต่อไปนะฮะการ ที่ให้ผู้รับเหมามารับเหมาในเงินในราคาหกล้านนะครับรถก็เอาไปสองพ่วงแล้วนะฮะรถไอ อะไรล่ะรถไอพวก เหล็กเศษเหล็กนะสองพ่วงแล้ว นะฮะเหลือ ก็เหลือเยอะอยู่นะฮะยังเหลือเยอะอยู่ แล้วก็เนี่ยพวกนี้เศษเหล็กก็ยัง มีเยอะอยู่ เอาเดี๋ยว ไปดูนะฮะ เครื่อง พี อี เครื่องใหญ่นะครับมีเสียอยู่ อุดรตกไปอุดรนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมา ดูกันนะฮะว่า เขามาตัดตรงนี้ไปนะฮะว่าเครื่องมัน ตกตัวเท่าไหร่นะเดี๋ยวคลิปหน้าไปชมกันครับ